รีวิวหมี่เบตงนะคะ ต่อหน้าเจ้าของสองคนนี้ค่ะ
แต่อยู่หาดใหญ่นะคะ
เป็นไงพี่การ
มันเป็นบะหมี่เส้นแบนอะมันเหมือนเส้นข้าวซอยปะ
อ่าใช่
ขายมาแล้วกี่ปีคะ
เจนสามครับ
เดือน3
เจนละ2 ปี
เกินร้อยโน
เกินร้อยหรอเกิน 100 ปีแล้วหรอจริงปะเนี่ย
100ปีเลยเหรอ
บะหมี่ 100 ปี
จริง จริงจริงจริง
มี 100 ปี
เป็นไง
ทำไมอร่อยกว่าตอนเราเอาไปทำเองอ่ะ
ก็แกลวกไม่เป็นไง
แกบอกว่าแกลวกไม่เป็นอ่ะ
ชื่อแบรนด์ชื่อลูกท้อ อ่ะแล้วเบตงอ่ะ
ก็หมี่เบตงตาลูกท้อเป็นดั้งเดิมอ่ะคือย้ายมาจากเบตงค่ะ
อ่า
แล้วก็หลักๆอ่ะอันที่เป็นตัวหมี่เบตงเลยจะเป็นหมี่แห้งที่ฉันเคยส่งให้แกที่มันเป็น
อ่า อ่า
อ่า
ก้อนๆอันนั้นคือที่ shelf life 2 ปีอ่ะอันนั้นจะมีวางขายในกูเม่บิ๊กซีโลตัสเซเว่นด้วยนะคะเขาลวกดีไหมเขาลวกดีไหม
อ่า อืมไม่เหลวกรึบกรึบเหมาะทำข้าวซอยว่ะ
มีส่งไปที่เชียงใหม่เขาซื้อไปทำข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยร้านข้าวซอยใช่มีแบบแห้งด้วยนะแบบว่าแบบที่อันนี้เป็นแบบสดไงอันนี้มันจะเก็บในตู้เย็น2
เออ
สัปดาห์เองจะแบบเก็บได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบะหมี่ไข่แล้วผสมไข่อยู่ข้างในด้วยแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งแบบแห้งก็จะเป็นแบบว่าเจทานได้
อันเนี้ยมันดียังไง
ตัวเส้นมันจะมีความเหนียวมีกลิ่นหอมของ texture ของตัวไข่
มันมี secret อยู่แต่ว่าแจ้งไม่ได้มันเป็นสูตรแต่ว่าก็คือของเราอะกินแล้วมันจะรู้ว่าเป็นของเราเลย
ด้วย
นี่ค่ะต้องลองนะคะใครชอบกินหมี่อยู่แล้วหรือว่าใครทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะต้องนี้นะคะหมี่เบตงตาลูกท้อนะคะทุกคน
ไม่มี